ใหม่กะทิชาวเกาะสูตรกะทิผสมน้ำมะพร้าวนี่แหละอรรถรสความอร่อยบาคามอลพาราเซตามอลเม็ดสีเหลืองบรรเทาปวดลดไข้ผลิตโดยสหแพทย์เภสัชในเครือ BDMS อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา โฮมโปรเรื่องบ้านโฮมโปรคือคำตอบ
เรื่องยาและสุขภาพปรึกษาเซฟดรักร้านยาในเครือโรงพยาบาลกรุงเทพ
โตโยต้ามิดเยียร์วันเดอร์ลุ้นเชียร์ลุยช็อปถึง 31 สิงหาคมนี้เงื่อนไขตามที่บริษัทกำหนด
สวัสดีค่ะ พบกับทันโลก EXPRESS ค่ะ วันจันทร์ที่ 29 กรกฎาคมกับจอยชื่นจิตเช่นเคยนะคะ วันนี้เราติดตามสถานการณ์ความตึงเครียดที่ภูมิภาคตะวันออกกลางนะคะ ระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์นะคะ ซึ่งมีฐานที่มั่นอยู่ทางตอนใต้ของเลบานอน ตอนนี้ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนะคะ ความตึงเครียดระหว่างสองฝ่าย หลังจากมีเหตุการณ์โจมตีสนามฟุตบอลค่ะบริเวณที่ราบสูงโกลานในเขตพื้นที่การปกครองของอิสราเอลและเหตุการณ์นี้เรียกเสียงประณามนะคะ เนื่องจากว่ามีเด็กเสียชีวิตมากกว่า 10 คน ฝั่งอิสราเอลก็ไม่อยู่เฉยนะคะ มีการตอบโต้กลับไปยังหลายพื้นที่ที่เป็นเป้าหมายในเลบานอน ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำอิสราเอลเอง ตอนนี้เตรียมที่จะ ใช้มาตรการตอบโต้ในขั้นถัดไป ซึ่งก็ต้องดูนะคะว่ามาตรการตอบโต้ที่ว่านี้จะคืออะไรบ้างนะคะ โดยกองกำลังป้องกันอิสราเอลค่ะ หรือว่า IDF ออกแถลงการนะคะ ว่ากองทัพได้โจมตีเป้าหมาย 7 แห่ง ซึ่งอยู่ลึกเข้าไปในดินแดนของเลบานอน แต่ว่าไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตหรือว่าได้รับบาดเจ็บ ซึ่งปฏิบัติการนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะของการตอบโต้กลุ่มฮิซบอลเลาะห์ที่ยิงจรวดข้ามพรมแดนจากเลบานอนเข้ามาโจมตีที่สนามฟุตบอลแห่งหนึ่งของเมือง มัชดาวแชมส์ในเขตที่ราบสูงโกลานเมื่อช่วงเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมา เหตุการณ์นี้มีรายงานผู้เสียชีวิต 12 คนนะคะ ทั้งหมดเป็นเยาวชนอายุระหว่าง 12-20 ปี รวมถึงมีคนได้รับบาดเจ็บ 44 คน ซึ่งถือว่าเป็นเหตุสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดทางภาคเหนือของอิสราเอล นับตั้งแต่สงครามกวาดล้างกลุ่มฮามาสเปิดฉากขึ้นในวันที่ 7 ตุลาคมปีที่แล้ว โดยเมื่อวานนี้ค่ะ นายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูได้เรียกประชุมคณะรัฐมนตรีความมั่นคงในทันที หลังจากที่เดินทางกลับมาจากสหรัฐอเมริกา เพื่อหารือมาตรการตอบโต้กลุ่มฮิซบอลเลาะห์ในขั้นต่อไป ส่วนอับดุลลาบูฮาบิบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของเลบานอนออกมาเปิดเผยนะคะว่าตอนนี้มีความพยายามทางการทูตที่ขอร้องให้ทั้งอิสราเอลและกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ใช้ความอดทนอดกลั้นหลีกเลี่ยงการตอบโต้กันเพิ่มเติม ส่วนฝั่งอิหร่านซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักของฮิซบอลเลาะห์ออกมาเตือนอิสราเอลค่ะว่าการส่งกำลังทหารเข้าไปสู้ในเลบานอนจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิด โดยกระทรวงต่างประเทศอิหร่านเตือนว่าการกระทำที่ขาดความยั้งคิดของอิสราเอลอาจจะทำให้ทั่วทั้งภูมิภาคต้องเผชิญกับความไร้เสถียรภาพ ความไม่ปลอดภัยและสงครามที่ลุกลามขึ้น เช่นเดียวกับประธานาธิบดีเรเซป ทอยิป เออร์ดวนของตุรกีได้ส่งสัญญาณพร้อมใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดกับอิสราเอลโดยระหว่างการประชุมร่วมกับพรรคยุติธรรมและการพัฒนาเมื่อวานนี้นะคะประธานาธิบดีเออร์ดวนบอกว่าตุรกีจะไม่ปล่อยให้อิสราเอลใช้ความรุนแรงกับชาวปาเลสไตน์พร้อมส่งกำลังทหารเข้าไปแทรกแซงสถานการณ์ด้วยเหมือนกับที่เคยส่งทหารเข้าไปควบคุมสถานการณ์ความสงบในลิเบียและภูมิภาคคาราบักในอาเซอร์ไบจานนอกจากนี้ค่ะผู้นำตุรกียืนยันว่าจะให้การสนับสนุนกลุ่มฮามาสต่อไปโดยรัฐบาลจะไม่ยอมให้ประเทศอื่นๆบังคับตุรกีต้องขึ้นบัญชีกลุ่มติดอาวุธดังกล่าวเป็นองค์กรก่อการร้ายค่ะ สลับไปดูยานสำรวจดาวอังคารของนาซานะคะล่าสุดนี้ค่ะมีการค้นพบนะคะเขาบอกว่าเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าเคยมีสิ่งมีชีวิตระดับจุลินทรีย์โบราณอาศัยอยู่บนดาวอังคารในช่วงหลายพันปีก่อนนะคะนี่เป็นการสำรวจนะคะจากยานสำรวจ Perseverance ค่ะไปพบรูปทรงหินที่มีลักษณะคล้ายๆกับหัวธนูขนาดประมาณ100เซนติเมตรคูณ60เซนติเมตรที่มีจุดสีดำๆคล้ายกับจุดบนตัวเสือดาวไปเจอเจ้าก้อนหินรูปนี้นะคะระหว่างที่ขับไปตามสันด้านทิศเหนือของหุบเขาแม่น้ำโบราณในหลุมอุกาบาตเจซิโร่เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยหินก้อนนี้ถูกตั้งชื่อว่าเชยาวาฟอลส์ตามน้ำตกในแกรนด์แคนยอนและทำให้นักวิทยาศาสตร์ตอนนี้กำลังตื่นเต้นด้วยหลายๆเหตุผลนะคะ เคนฟาลีนักวิทยาศาสตร์ประจำโครงการ Perseverance บอกว่า เชยาวาฟอลส์เป็นหินที่อาจจะสำคัญซับซ้อนและน่าฉงนมากที่สุดเท่าที่ยานสำรวจเนี่ยเคยเจอมา โดยจุดสีที่ชัดเจนเหล่านี้ค่ะแสดงถึงปฏิกิริยาเคมีที่สิ่งมีชีวิตระดับจุลินทรีย์อาจจะใช้เป็นแหล่งพลังงานได้ และนี่คือหลักฐานชัดเจนว่าน้ำเคยไหลผ่านหินก้อนนี้ อย่างไรก็ตามฟาลีบอกว่าเขาก็ยังไม่สามารถระบุได้แน่นอนนะคะว่าหินก้อนนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไง และหินที่อยู่ใกล้ๆอาจจะทำให้หินก้อนนี้ร้อน และมีส่วนทำให้เกิดลักษณะดังกล่าวหรือเปล่า ตอนนี้งานวิจัยยังอยู่ในขั้นเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ ยังต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมบนโลก แต่ตัวอย่างหินรูปหัวอักษร ขออภัยรูปหัวลูกศร ชิ้นนี้ค่ะ อาจจะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ สามารถไขปริศนาได้ว่าครั้งหนึ่ง ดาวอังคารเคยเป็นดาวเคราะห์ที่เอื้อต่อการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตหรือไม่ค่ะ มาตามความคืบหน้านะคะเหตุเรือบรรทุกน้ำมันที่ฟิลิปปินส์นะคะอับปางบริเวณอ่าวมะนิลาตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้วก็มีความกังวลกันว่าน้ำมันเชื้อเพลิงที่บรรทุกอยู่ในเรือลำนี้เนี่ยจะรั่วไหลมากแค่ไหนล่าสุดค่ะทางฟิลิปปินส์ได้เริ่มตรวจพบเชื้อเพลิงรั่วไหลออกมาแล้วนะคะแต่ว่าทีมโฆษกยืนยันนะคะว่าการรั่วไหลเนี่ยมีเพียงปริมาณเล็กน้อยเท่านั้นค่ะลองมาดูข้อมูลจากหน่วยรักษาฝั่งฟิลิปปินส์นะคะเปิดเผยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาว่าน้ำมันเชื้อเพลิงอุตสาหกรรม 1.4 ล้านลิตรที่เรือขนส่ง MT Terranova บรรทุกมาก่อนที่จะอับปางในอ่าวมะนิลาเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเริ่มจะรั่วไหลออกมาบ้างแล้วค่ะจนครอบคลุมพื้นที่ 12-14 กิโลเมตรในอ่าวมะนิลา โดยเรือ MT Terranova ได้ล่มกลางทะเลท่ามกลางสภาพอากาศที่เลวร้ายเป็นอิทธิพลของไต้ฝุ่นแคมีนะคะที่เคลื่อนตัวผ่านฟิลิปปินส์ทำให้ลูกเรือเสียชีวิต1คนอีก16คนได้รับความช่วยเหลืออย่างปลอดภัย แต่ว่าหน่วยยามฝั่งของฟิลิปปินส์ไปตรวจพบคราบน้ำมันกระจายตัวกินพื้นที่ประมาณ 3.7 กิโลเมตรซึ่งในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่เชื่อว่านี่คือน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลของเรือที่รั่วออกมาไม่ใช่เชื้อเพลิงอุตสาหกรรมที่เป็นสินค้า ขณะที่ทีมโฆษกหน่วยรักษาชายฝั่งฟิลิปปินส์ออกมาบอกค่ะว่านักประดาน้ำที่ถูกส่งลงไปตรวจสอบตัวเรือพบเห็นการรั่วไหลเล็กน้อยจากวาล์วแต่ก็ยังไม่อยู่ในระดับที่น่ากังวลนะคะคาดหวังว่าจะใช้เวลาทั้งหมดประมาณ7วันในการขนย้ายน้ำมันออกจากซากเรือ อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้หน่วยรักษาชายฝั่งฟิลิปปินส์ยอมรับค่ะว่าถ้าน้ำมันเชื้อเพลิงอุตสาหกรรมรั่วไหลลงสู่ทะเลทั้งหมดตรงนี้จะก่อให้เกิดหายนะด้านระบบนิเวศค่ะ ส่วนเพื่อนบ้านเราอย่างมาเลเซียนะคะตอนนี้เขามีความพยายามในการยกระดับแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะเพื่อที่จะควบคุมระบบนิเวศให้ปลอดภัยแล้วก็น่าใช้สำหรับผู้ใช้งานนะคะหลังจากนี้บรรดาแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆจะต้องมาลงทะเบียนกับทางรัฐบาลแล้วนะคะจะได้ตรวจสอบกันได้โดยผู้กำกับดูแลเครือข่ายอินเทอร์เน็ตของมาเลเซียออกแถลงการณ์ค่ะว่าแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียแล้วก็แพลตฟอร์มส่งข้อความสั้นที่มีผู้ลงทะเบียนใช้งานในประเทศอย่างน้อย 8 ล้านคนหรือคิดเป็น 28% ของประชากรมาเลเซียจะต้องยื่นขอใบอนุญาตจากทางการโดยคาดว่ามาตรการนี้จะสร้างระบบนิเวศออนไลน์ที่ปลอดภัยเพื่อประสบการณ์การใช้งานที่ดีขึ้นนะคะโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นเด็กเล็กแล้วก็ครอบครัว ภายใต้คำสั่งนี้แพลตฟอร์มใหญ่ๆอย่าง Facebook Instagram WhatsApp ซึ่งเป็นของบริษัท Meta รวมถึง YouTube แล้วก็ Google Chat ของ Google นอกจากนี้ยังมีพวก TikTok ค่ะ Telegram และ X จะต้องเริ่มยื่นเรื่องขอใบอนุญาตจากรัฐบาลตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมนี้เพื่อให้ทันก่อนที่มาตรการจะมีผลบังคับใช้ ตั้งแต่ 1 มกราคมปีหน้าเป็นต้นไป และจะต้องต่อใบอนุญาตเป็นประจำทุกปีนะคะ ถ้าบริษัทไหนไม่ยอมขอใบอนุญาตจะถือว่าละเมิดกฎหมาย และอาจจะถูกคณะกรรมการสื่อสาร และมัลติมีเดียแห่งมาเลเซีย ปรับเป็นเงิน 500,000 ริงกิต หรือว่า 3,800,000 บาท นอกจากนี้รัฐบาลมาเลเซียก็จะมีเครื่องมือสำหรับลบหรือว่าปิดการใช้งานเนื้อหาที่คาดว่าจะเป็นอันตรายหรือว่าผิดกฎหมายบนแพลตฟอร์มเหล่านี้ด้วย ความเคลื่อนไหวนี้ค่ะ สร้างความกังวลให้กับหลายฝ่ายว่า
As I've said, the whole issue is not
อาจจะเป็นความ พยายามควบคุมสื่อของภาครัฐหรือเปล่า
what happened 2 weeks ago,
โดยวันเสาร์ที่ผ่าน มามี
but it's
44 องค์กรและนักเคลื่อนไหว
what we term as politics of dispossession.
23 คน ส่งจดหมายเปิด
The countries cannot continue to colonize another part of the
ผนึกถึงนายกรัฐมนตรีอันวา อิบราฮิมเพื่อคัดค้านแผนการนี้ ทั้งนี้ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
Palestine.
เป็นพื้นที่ที่มีผู้ใช้งานโซเชียลมีเดียมากที่สุดนะคะ ซึ่งจะเพิ่มความเสี่ยงที่ผู้ใช้งานจะถูกหลอกลวงหรือว่าจะเจอเนื้อหาที่เป็นอันตรายค่ะ เราพักตรงนี้กันครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้าค่ะติดตามความเคลื่อนไหวของประธานาธิบดีปูตินผู้นำรัสเซียนะคะ ซึ่งออกมา เตือนบอกว่าโลกเนี่ยจะวิกฤตเหมือนสงครามเย็นถ้าสหรัฐอเมริกามีการติดตั้งขีปนาวุธในเยอรมนีอย่างที่เคยมีการแถลงการก่อนหน้านี้จริงๆ ช่วงหน้าติดตามกันต่อค่ะ
เพราะทุกๆนาทีมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย และเราไม่อยากให้คุณพลาดทุกข่าวสำคัญ
ชวนคุณผู้ชมเข้ามาใกล้ๆ มาฟังเรื่องนี้ด้วยกัน
ข่าวสารของเราต้องยอมรับว่ามีดีมีร้ายปะปนกันไปนะคะ มาอัปเดตข่าวสารไปกับเราสองคน กระแตมะหม่อม
กับโชว์ข่าวเช้านี้ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทาง PPTV HD ช่อง 36
อัปเดตทุกข่าวสารสำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ จับทุกกระแสสำคัญ การเมือง สังคม วิถีชีวิต พร้อมสาระเรื่องราวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก กับจอยชื่นจิต ทันโลก EXPRESS ทาง PPTV HD ช่อง 36
เที่ยงทันข่าวเราพร้อมเสิร์ฟข่าวสำคัญมาให้คุณ อัปเดตข่าวแบบเรียลไทม์ไม่พลาดทุกประเด็นร้อน
คุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าในขณะนี้นะคะ
ส่งตรงจากพื้นที่ให้คุณได้รู้ลึกกว่าเร็วกว่า เกาะติดทุกความเคลื่อนไหว ทันข่าวที่สำคัญกับเรา ชัดทุกข่าวคมทุกประเด็น พบกันในเที่ยงทันข่าว ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ทาง PPTV HD ช่อง 36 เพราะทุกข่าวมีหลายแง่มุม
ทุกสังคมมีความเห็นต่าง
เคลียร์ให้ จบ
ครบทุกประเด็น
ความไม่ดีของข้าราชการเยอะก็ยอมรับ
เขาใหญ่จริงเขาจัดการได้หมด
เพราะแบบยังไม่มีแผ่น
วันนี้ท่านกล้าผมก็ต้องบอกว่าขอคารวะ
ในรายการเข้มข่าวเย็น PPTV HD ช่อง 36
ในยุคสมัยแห่งการไหลบ่าของข้อมูลข่าวสาร
ใครจะช่วยคัดกรองความจริงให้แก่คุณ
ท่ามกลางข้อโต้แย้งสะท้อนมุมมองความแตกต่างให้ครบทุกมิติ
ในช่วงเวลาของความสับสน เมื่อสิ่งที่ต้องการคือความชัดเจนมากกว่าความคิดเห็นปัญหาสังคมที่ไม่ได้รับการแก้ไข
ข้อสงสัยที่ไม่ได้รับคำตอบ
เข้มข่าวค่ำ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปทุกแพลตฟอร์ม
คุณผู้ชมคะขณะนี้มีรายงานเหตุด่วนเข้ามาค่ะเป็นการล่าแบบมาราธอนมากเลย
ข่าวนี้ก็เรียกว่าเป็นข่าวที่สังคมให้ความสนใจนะคะ พบกับรายการข่าวที่จับเอาประเด็นข่าวดังมาคุยให้เคลียร์ จับข่าวใกล้ตัวที่ทุกคนต้องรู้พร้อมหาคำตอบให้หายสงสัย จับข่าวคุยทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 8:30 น.ทางช่อง PPTV HD 36
เปิดโต๊ะข่าวเปิดทุกแง่มุมที่สังคมยังสงสัยทบทุกเรื่องใหญ่เล่าเจาะลึกแบบคลุกวงใน
ถ้าเกิดจะเอาบรรทัดฐานไม่มีเจตนาหลบหนีเนี่ยตรงเนี้ยคิดจากอะไร
ได้ประกันตัวก็ไม่ใช่ว่าชนะแล้วนะได้ประกันตัวเนี่ยแต่คดีมัน
กับเสถียรวิริยะพันธ์พงษาเฟิร์นสุชาดาเสริมทัพความเข้มกับคนข่าวเบื้องหลังอย่างบุ๊กพุทธิชัดและล้วงลึกทุกความจริงไปกับคนข่าว PPTV เปิดโต๊ะข่าว 9:00 นทาง PPTV HD ช่อง 36
เพราะทุกๆนาทีมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย
และเราไม่อยากให้คุณพลาดทุกข่าวสำคัญ ชวนคุณผู้ชมเข้ามาใกล้ๆมาฟังเรื่องนี้ด้วยกัน
ข่าวสารของเราต้องยอมรับว่ามีดีมีร้ายปะปนกันไปนะคะมาอัปเดตข่าวสารไปกับเราสองคนกระแตมะหม่อม
กับโชว์ข่าวเช้านี้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทาง PPTV HD ช่อง 36
อัปเดตทุกข่าวสารสำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ จับทุกกระแสสำคัญ การเมือง สังคม วิถีชีวิต พร้อมสาระเรื่องราวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก กับจอยชื่นจิต ทันโลก EXPRESS ทาง PPTV HD ช่อง 36
เที่ยงทันข่าวเราพร้อมเสิร์ฟข่าวสำคัญมาให้คุณ อัปเดตข่าวแบบเรียลไทม์ไม่พลาดทุกประเด็นร้อน
คุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าในขณะนี้นะคะ
ส่งตรงจากพื้นที่ให้คุณได้รู้ลึกกว่าเร็วกว่า เกาะติดทุกความเคลื่อนไหว ทันข่าวที่สำคัญกับเรา ชัดทุกข่าวคมทุกประเด็น พบกันในเที่ยงทันข่าวทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ทาง PPTV HD ช่อง 36 เพราะทุกข่าวมีหลายแง่มุม
ทุกสังคมมีความเห็นต่าง
เคลียร์ให้จบ
ครบทุกประเด็น
ความไม่ดีของข้าราชการเยอะก็ยอมรับ
เขาใหญ่จริงเขาจัดการได้หมด
เพราะแบบจึงไม่มีแผน
วันนี้ท่านกล้าผมก็ต้องบอกว่าขอคารวะ
ในรายการเข้มข่าวเย็น PPTV HD ช่อง 36
ในยุคสมัยแห่งการไหลบ่าของข้อมูลข่าวสาร
ใครจะช่วยคัดกรองความจริงให้แก่คุณ
ท่ามกลางข้อโต้แย้งสะท้อนมุมมองความแตกต่างให้ครบทุกมิติ
ในช่วงเวลาของความสับสนเมื่อสิ่งที่ต้องการคือความชัดเจนมากกว่าความคิดเห็นปัญหาสังคมที่ไม่ได้รับการแก้ไข
ข้อสงสัยที่ไม่ได้รับคำตอบ
เข้มข่าวค่ำ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปทุกแพลตฟอร์ม
คุณผู้ชมคะขณะนี้มีรายงานเหตุด่วนเข้ามาค่ะเป็นการล่าแบบมาราธอนมากเลย
ข่าวนี้ก็เรียกว่าเป็นข่าวที่สังคมให้ความสนใจนะคะ พบกับรายการข่าวที่จับเอาประเด็นข่าวดังมาคุยให้เคลียร์ จับข่าวใกล้ตัวที่ทุกคนต้องรู้พร้อมหาคำตอบให้หายสงสัย จับข่าวคุยทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 8:30 น.ทางช่อง PPTV HD 36
เปิดโต๊ะข่าวเปิดทุกแง่มุมที่สังคมยังสงสัยทบทุกเรื่องใหญ่เล่าเจาะลึกแบบคลุกวงใน
ถ้าเกิดจะเอาบรรทัดฐาน
เข้าถึง moment ให้เข้มข้นฉบับอิตาเลียนเอสเปรสโซ่มอคโคนาทริโอเอสเปรสโซ่
แอป BD ดูแลครบดีทุกที่ทุกเวลา
Clean and Care จิวิตี้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคุณภาพจากเครือ BDMS
ช่วงนี้ติดตามประเด็นความมั่นคงโลกนะคะที่ยังจำกันได้ค่ะหลังจากที่เสร็จสิ้นการประชุมนาโต้ไปนะคะสหรัฐอเมริกาเนี่ยออกมาประกาศบอกว่ามีแผนที่จะติดตั้งขีปนาวุธระยะไกลในเยอรมนีตั้งแต่ปี 2026 เป็นต้นไปเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงให้กับทางยุโรปนะคะหลังจากประกาศมาวันนั้นเนี่ยทางรัสเซียค่ะก็ออกมาเตือนเลยว่าการกระทำนี้จะนำมาสู่การเผชิญหน้ากันอาจจะนำมาซึ่งสงครามเย็นรอบใหม่และล่าสุดนะคะผู้นำของรัสเซียประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินออกมาเตือนอีกครั้งค่ะว่าโลกจะวิกฤตจากสงครามเย็น เหมือนกับสงครามเย็นและถ้าสหรัฐทำแบบนั้นรัสเซียเช่นเดียวกันนะคะจะติดตั้งขีปนาวุธแบบเดียวกันและขีปนาวุธของรัสเซียมีศักยภาพที่จะยิงโจมตีชาติตะวันตกได้ด้วยค่ะ เมื่อวานนี้นะคะปูตินนะคะได้ออกมากล่าวถึงความเคลื่อนไหวของสหรัฐอเมริกาที่ประกาศติดตั้งขีปนาวุธในเยอรมนีระหว่างกล่าวสุนทรพจน์ต่อทหารเรือรัสเซียจีนแอลจีเรียและอินเดียเนื่องในโอกาสวันกองทัพเรือรัสเซียในนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กโดยระบุว่าการประกาศของรัฐบาลสหรัฐและเยอรมนีในประเด็นการติดตั้งขีปนาวุธพิสัยไกลที่มีความแม่นยำสูงของสหรัฐในปี 2026 ได้ดึงดูดความสนใจของรัสเซียเป็นอย่างมากค่ะชี้ว่าสหรัฐกำลังทำให้โลกเสี่ยงต่อการจุดชนวนให้เกิดวิกฤตขีปนาวุธเหมือนกับยุคสงครามเย็นพร้อมกับขู่ด้วยว่ารัสเซียจะใช้มาตรการแบบเดียวกันในการตอบโต้การกระทำของสหรัฐค่ะ
Такая ситуация напоминает события времен Холодной войны, связанные с размещением в Европе американских першингов, ракет средней дальности. В случае реализации Соединенными Штатами Америки подобных планов будем считать себя свободными от ранее взятого на себя одностороннего моратория на развертывание ударных средств средней и меньшей дальности, включая повышение возможностей береговых войск нашего военно-морского флота. Сегодня разработка ряда таких систем находится у нас на завершающей стадии. Будем принимать зеркальные меры по их развертыванию с учетом действий США и их сателлитов в Европе и в других регионах мира.
ประธานาธิบดีปูตินนะคะก่อนหน้านี้ก็มีการเตือนว่ารัสเซียอาจจะเดินหน้าผลิตขีปนาวุธพิสัยใกล้และพิสัยกลางอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะพิจารณาว่าจะเอาอาวุธเหล่านี้ไปติดตั้งที่ไหนหลังจากที่สหรัฐส่งขีปนาวุธแบบเดียวกันไปประจำการทั้งในยุโรปแล้วก็เอเชียค่ะโดยในครั้งนั้นเนี่ยประธานาธิบดีปูตินชี้ว่าสหรัฐคือคนที่ทำให้เกิดความตึงเครียดจากการจัดส่งระบบขีปนาวุธให้กับเดนมาร์กและฟิลิปปินส์พร้อมทั้งเปรียบเทียบแผนล่าสุดของสหรัฐว่าเหมือนกับการตัดสินใจติดตั้งเครื่องยิงขีปนาวุธ Pershing 2 นะคะในยุโรปตะวันตกตั้งแต่ช่วงปี 1979 ซึ่งสร้างความกังวลให้กับสหภาพโซเวียตณขณะนั้นจนนำไปสู่วิกฤตขีปนาวุธที่คิวบาค่ะ ไปที่สหรัฐอเมริกานะคะช่วงนี้อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ Trump นะคะตัวแทนจากพรรครีพับลิกันค่ะในการชิงชัยเก้าอี้ผู้นำสหรัฐในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้เดินหน้าหาเสียงกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะและดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ย Trump จะให้ความสนใจเรื่องของคริปโตเคอเรนซีเป็นพิเศษล่าสุดนะคะก็มีการขึ้นเวทีปราศัยเอาใจบรรดานักลงทุนเป็นพิเศษเลยโดยที่เขาประกาศออกไว้ว่าถ้าเขาชนะการเลือกตั้งเขาจะดันให้สหรัฐเป็นเมืองหลวงของคริปโต แล้วบอกด้วยนะคะว่าจะเพิ่มบิตคอยน์เป็นกองทุนสำรองของประเทศค่ะ ไปดูบรรยากาศนะคะตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา อดีตผู้นำสหรัฐในฐานะตัวแทนพรรครีพับลิกันชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ ได้ไปเป็นแขกคนสำคัญค่ะ ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์นานเกือบจะ 50 นาที ในงาน Bitcoin Conference 2024 ที่เมืองแนชวิลล์รัฐเทนเนสซี เขาได้พูดถึงแผนในการผลักดันให้สหรัฐ ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำโลกในด้านคริปโตเคอเรนซีและเป็นชาติมหาอำนาจที่สนับสนุนบิตคอยน์ถ้าเขาได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีสหรัฐสมัยที่ 2 ค่ะ
If crypto is going to define the future, I want to be mined, minted, and made in the USA. It's going to be. It's not going to be made anywhere else. And if Bitcoin is going to the moon, as we say, it's going to the moon, I want America to be the nation that leads the way. And that's what's going to happen. No, you're going to be very happy with me.
นี่ค่ะ Trump ให้คำมั่นเลยนะคะว่าจะดันสหรัฐเป็นเมืองหลวงของอุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซีและรัฐบาลของเขาจะเพิ่มบิตคอยน์เป็นทุนสำรองเชิงยุทธศาสตร์ของประเทศ ดังนั้นค่ะจะไม่มีการขายบิตคอยน์ทั้งหมดที่รัฐบาลถือครองอยู่หรือว่าได้มาเพิ่มในอนาคต นอกจากนี้เขายังรับปากว่าจะปลดแกรี่ เกนสเลอร์ประธานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่า SEC และแต่งตั้งคณะกรรมการที่ปรึกษาด้านคริปโตเคอเรนซีขึ้นมาแทน Trump ยืนยันนะคะบอกว่าสหรัฐเนี่ยจะต้องมีกฎระเบียบควบคุมตลาดคริปโต แต่ว่ากฎจะต้องเขียนโดยคนที่รักคริปโตไม่ใช่คนที่เกลียดมัน ซึ่งสำหรับเกนสเลอร์คนนี้ค่ะถูกมองว่าเป็นศัตรูของวงการคริปโตเคอเรนซีนะคะเนื่องจากเขาเคยออกกฎระเบียบเป็นข้อบังคับที่เข้มงวดเพื่อควบคุมบริษัทในอุตสาหกรรมนี้ โดยการประกาศพร้อมยอมรับคริปโตเคอเรนซีและบิตคอยน์ถือว่าเป็นการเปลี่ยนจุดยืนครั้งใหญ่ของ Trump นะคะ หลังจาก ปี 2019 ตอนนั้นเนี่ยเจ้าตัวเคยโพสต์ในโซเชียลมีเดียบอกว่าไม่ชอบบิตคอยน์รวมไปถึงเหรียญคริปโตอื่นๆ เพราะมันไม่ใช่เงิน Trump เคยพูดคำนี้มันไม่ใช่เงินและมูลค่าผันผวนมาก และมีพื้นฐานมาจากอากาศ และเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ทีมหาเสียงของ Trump ค่ะ ประกาศเริ่มรับเงินสนับสนุนเป็นคริปโตเคอเรนซีเป็นครั้งแรกแล้วค่ะ ปี 2023 ที่ผ่านมานะคะ ประเทศอินเดียค่ะแซงหน้าจีนนะคะ กลายมาเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกไปแล้ว และผลจากการสำรวจเนี่ยพบว่าประชากรส่วนใหญ่ของอินเดียอายุต่ำกว่า 25 ปีด้วย ดูในแง่ของอายุนี้นะคะ คาดหมายว่าอินเดียน่าจะ มีข้อได้เปรียบหลายๆประเทศทั่วโลกในแง่ของการจะพัฒนาเศรษฐกิจเพราะแน่นอนว่าคนจำนวนนี้ก็จะเป็นแรงงานสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศนะคะแตกต่างจากหลายๆประเทศที่ตอนนี้จำนวนประชากรส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุนะคะแล้วก็ประสบปัญหาเรื่องของคนวัยทำงานที่กำลังขาดแคลนลงเรื่อยๆอย่างไรก็ตามค่ะจุดแข็งตรงนี้อาจจะกลับกลายมาเป็นปัญหาใหญ่ให้กับอินเดียในช่วงหลายปีที่ผ่านมานั่นก็คือรัฐบาลไม่สามารถที่จะสร้างงานให้กับกลุ่มคนจำนวนมหาศาลเหล่านี้ได้นะคะวันนี้ใน Side Story ไปติดตามสถานการณ์การว่างงานในอินเดียกันหน่อยว่ามีทิศทางเป็นยังไงบ้างค่ะ
แม้ในปีงบประมาณ 2024 รัฐบาลอินเดียคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจของประเทศจะเติบโตสูง 6.5-7% แต่ตัวเลขการว่างงานในเดือนมิถุนายนอยู่ที่ 9.1% เพิ่มขึ้นจากเดือนพฤษภาคมที่อยู่ในระดับ 7% ขณะที่แรงงานซึ่งจบการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยอายุไม่เกิน 25 ปี มีอัตราว่างงานสูงถึง 40% หนึ่งในตัวอย่างที่เด่นชัดของสภาวะขาดแคลนตำแหน่งงานคือการสอบแข่งขันบรรจุตำรวจในรัฐอุตตรประเทศที่มีผู้สมัครเกือบ 5 ล้านคน แต่มีตำแหน่งงาน 60,000 ตำแหน่ง และการสอบบรรจุเป็นตำรวจลาดตระเวนที่ตำแหน่งว่าง 26,000 ตำแหน่ง แต่มีผู้สมัครเป็นจำนวนถึง 4.7 ล้านคน อัตราการว่างงานจึงเป็นปัญหาสำคัญที่กระทบต่อความนิยมของนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดี และพรรคภารติยชนตะที่เพิ่งคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งซึ่งเกิดขึ้นระหว่างเดือนเมษายนถึงมิถุนายนที่ผ่านมา พร้อมเป็นรัฐบาลต่ออีกสมัย สถานการณ์นี้ยังถูกซ้ำเติมด้วยการหายไปของตำแหน่งงาน 16 ล้านตำแหน่งในเศรษฐกิจนอกระบบ ระหว่างปี 2017 ถึงปี 2023 ซึ่งแม้เกือบทั้งหมดจะเป็นธุรกิจเล็กๆ แต่เป็นภาคการจ้างงานที่ใหญ่ที่สุดของอินเดีย โดยนักวิจัยระบุว่าสาเหตุอาจเป็นเพราะความพยายามของรัฐบาลในการเก็บภาษีกับผู้ประกอบการรายย่อยเหล่านี้เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว รัฐบาลอินเดียได้จัดสรรงบประมาณราว 24,000 ล้านดอลลาร์ หรือเกือบ 9 แสนล้านบาท เพื่อสนับสนุนการสร้างตำแหน่งงาน ซึ่งรวมทั้งการมอบโอกาสให้ชาวอินเดียวัยแรงงานที่อายุยังน้อย ได้มีโอกาสฝึกงานกับบริษัทชั้นนำ 500 อันดับแรกของประเทศ รวมทั้งวางแผนใช้เงินอีก 32,000 ล้านดอลลาร์ หรือ 1.2 ล้านล้านบาท เพื่อการพัฒนาชนบท
แต่ทั้งหมดนี้คือทันโลก EXPRESS นะคะ ลารายการไปด้วยบรรยากาศของสกีรีสอร์ทในร่มที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ อยู่ที่นครเซี่ยงไฮ้ของประเทศจีนค่ะ ที่นี่ PPTV เรื่องข่าวเรื่องใหญ่กลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ